ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนพ่อเขียวนะคะมาเยี่ยมมาเยี่ยมฟาร์มพ่อเขียวนะคะท่าโพธิ์ศรีค่ะมื้อนี้ก็เลยมาพอกับพ่อเขียวจักหน่อยนะคะ วิธีการเลี้ยงกบสวัสดีค่ะพ่อเขียวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเขียวอ่าช่วงนี้ได้ยินข้าเจ้าว่าเลี้ยงกบบ่ค่อยใหญ่บัดพ่อเขียวเลี้ยงมันคือใหญ่หลายแท้พุ่นค่ะพุ่น ตอนซ่อน
คือมีสูตรตัวครับ เขาพยายามอย่าให้มันหลีเลี้ยงกบหน่อยยามนี่คือให้มันพยายามมันกินอาหารนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าหนาวหนาวๆยามมื้อเช้านี่อย่าเพิ่งให้อาหารมันให้แดดออกจังค่อยให้อาหารมันจังกิน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอาให้แต่เช้าจังซี่อาหารเขามันสิจมมันสิเสียไปซื่อ
อืมมีสูตรเนาะพ่อเขียวเนาะ
ถ้าอากาศเย็นบ่กินมันมีสูตร
แล้วก็มีมีอาหารเกี่ยวกับอาการกินมาค่ะในเรื่องช่วงเลี้ยงกบหนาหนาวนี่ค่ะ
เลี้ยงกบหน้าหนาว มีครับมีอาหารเสริม มียาป้องกันโรคให้นำเพราะว่าโรคมันสิหลาย มันสิเลี้ยงยาก
อ๋อ ค่ะ
เราก็มียาผสมอาหารให้มันกิน
แต่แม่นผู้ใดอันอยากฮู้สูตรฮู้หยังก็มามาเอาลูกกบนะพ่อเขียวแล้วก็บอกยาไปเลยเนาะพ่อเขียวเนาะ
บ่บ่ยากบ่ยากปรึกษาได้โทรมาได้
โอ้โทรมาเลยนะคะโทรมาเลยเนาะมาหาสิมาเอาลูกกบแต่วันนี้ว่าสิมาเอาลูกกบเด้อค่ะไปเลี้ยงน้ำนะคะดีเจสาวผู้น้อยแม่เต้นน้ำเยินเป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ เคยมาหาพ่อเขียวเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วนะคะแต่กะ มื้อนี้สิมาเอาหอยขมเดี๋ยวเสียบจังหน่อยไผ่พ่อเขียวพาไปเบิ่งหอยขมหรือค่ะไปเบิ่งบ่อปูนะคะ จังไดกะพ่อเขียวสีวานป่านะคะพ่อเขียวอยู่แบบพ่อพี่อยากอีหลีเห็นหมูมาสิวานป่าให้เบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้นค่ะพี่น้องกินละ ปลาเพิ่นหลายหลายลึกบ่ค่ะพ่อเขียวบ่อนี่ค่ะ
บ่อนี่สามเมตร
สามเมตรอุ้ยถือว่าลึกลึกเด้อค่ะนี่บ่กล้าลงเด้คือหนูนี่
มันเป็นบ่อมันเป็นบ่อเก็บน้ำนะตัวนี้
โอ้เป็นว่าเพิ่นบ่เก็บน้ำยามพ่อเขียวได้ปล่อยน้ำบ่คะ
ปล่อยครับ เวลาม้วนม้วนบ่อน้อยพุ่นแปดเก้าบ่อยามบกก็สูบจากนี้ไปวัตบ่อนี่บกก็เอาน้ำคลองมาลงครับน้ำคลองชลประทานนะ
อ๋อพ่อเขียวใส่เวลาแบบทายเทน้ำออกวิธีสูบเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันลึกค่ะมันลึก ปลาเพิ่นหลายค่ะพ่อเขียวผู้ใดมีการมีงานแถวไกลๆทางเดชอุดมมาเอาสดๆเลยนะคะพี่น้อง นะคะเอาสดๆเลยมื้อนี้ที่ว่ามาเยี่ยมหมู่เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะหุ่น มีแต่ปลานิ่นตัวใหญ่ๆค่ะแล้วก็สะอาดพ่อเขียวเลี้ยงปลาสะอาดแห้งเนาะ
แม่น
พ่อเขียวเฮ็ดจังไดคือสะอาดแท้นี่
คือถ้าให้น้ำทายเทได้
อ๋อ
เพราะว่าวัฒน้ำเริ่มเสียปุ๊บเขาก็สูบออกวันเอาน้ำไม่มาลง
อ๋อ
เพราะอยู่นี่มีคลองชลประทานมีทางน้ำดี
เพราะว่าเพิ่นเป็นของชลประทานเพิ่นทายน้ำได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ พ่อเขียวเพิ่นบ่หวงวิชาเด้ค่ะว่าแต่ไผมาแนะนำดีดีพี่น้องค่ะ จังว่าเพิ่นเจริญรุ่งเรืองนะคะ พุ่นปลาเพิ่นมีงานมีงานแต่งกันน่าสิมาเอาปลา <laughs> เป็นตามีบ่เนาะสาวผู้น้อยนี่เป็นตามีได้งานแต่งน้ำเขาบ่เนาะค่ะ มื้อนี้ขึ้นมาเยี่ยมคุณแม่ท้องแปนพันบุภาค่ะก็เลยแวะมาหาพ่อเขียวนะคะก็เลยมาเบิ่งเพื่อนแล้วก็สิมาเอาหอยขมตอนนี้มีมีหยังแน่พ่อเขียว
มีหอยขมมีกุ้งฝอยมีปู หอยเชอรี่สีทองมีกบมีเอียน
ค่ะ มีเอียนกำลังกำลังฝึกเอียนตอนนี้ค่ะไปเบิงมาแล้วค่ะบ่เอียนเดี๋ยวสิพาไปเบิงเนาะพี่น้องเนาะพ่อเขียวเพิ่นเป็นคนเก่งฉลาดในการเลี้ยงแล้วก็
กำลังทดลองเอียนอีก
ฉลาดในการดูแลนะคะเพิ่นก็ใส่ประสบการณ์ตัวเองเนาะพ่อเขียวเนาะ ค่ะ
คือมักเป็นคนมักทดลองนะ
ค่ะ พ่อเขียวเป็นคนมักทดลองแล้วแต่กับประสบความสำเร็จถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่ชื่อดังในตำบลท่าโพธิ์ศรีเลยค่ะ ที่ที่หนูเคยได้ยิน YouTube ช่วงในแถวเขตนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีบ่อพ่อเขียวซื้อฟาร์มตรงๆซื้อจังไดเนาะจ้ะ
บ่ทันมีชื่อ
โอ้กับพ่อเขียวฟาร์มนี่ล่ะ
พ่อเขียวฟาร์มเฮานี่ล่ะ
ค่ะพ่อเขียวฟาร์มเนาะเพราะว่าเอาในนามเฮาเองนี่ล่ะคนซื้อเขียวสินะคะแต่คนลอยได้ดิ <laughs> นะคะ
ถ้าผู้ใดมาแถวนี้ถามหาพ่อเขียวเขารู้จักเบิดพ่อเขียวเลี้ยงกบว่าซั่น
ค่ะ ค่ะพ่อเขียวเลี้ยงกบ เป็นเป็นบ่อกบใหญ่แม่นบ่คะ
แม่นครับ
พร้อมสิขายแล้วเนาะค่ะ
พร้อมสิขายครับนี่คือเลี้ยงเลี้ยงวิธีนี้ปั๊บมันสิบ่ได้ถ่ายน้ำนะแต่หมายถึงว่าผู้ใดมีมีสามีหยังแบบนี้เลี้ยงแบบนี้มันสิง่ายดี
เลี้ยง อ๋อค่ะ
บ่ต้องถ่ายน้ำ
เป็นตะกินได้อค่ะพี่น้องขนาดนู้อ่า ก็เลี้ยงกับว่าบ่ได้สะอาดปานนี้บ่จักนี่ค่ะเนาะเป็นตะออนซ่อนเนาะพ่อเขียว
บานนี่คือคืออยู่ข้างใต้มันก็มีปลา มีกุ้งฝอยหมดยามยามกบมันขี้ออกสิปลามันกินน้ำมันขี้ออกเขาก็ ปลาก็มากินอีกทอดหนึงอีก
อ๋อ
มันได้ประโยชน์หลายทาง
ตอนนี้ก็คือเอาแค่แยงใส่ละกับใส่ผยาง
ใส่ใส่โฟมข้างใต้
โอ้ใส่โฟมแม่นบ่คะ
คือเอาโฟมใส่ให้กบง่อยนะ
อ๋อค่ะค่ะบางทีล่ะพี่น้องนั่นน่ะนะ
เพราะว่ากบนี่มัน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 บ่ได้แช่น้ำตลอด
บ่ได้แช่น้ำตลอดเพิ่นจะขึ้นเป็นกึ่งบกกึ่งน้ำเนาะค่ะ
แม่น
นี่ค่ะ มื้อนี้มาเจมี่บ่อยู่นะคะสวัสสันสิได้ถ่ายรูปคู่กันอยู่นะคะกับเพื่อนคนนะคะ เจมี่ไปซอยงานกฐินมาสั่น ช่วงนี้ค่ะเหมาะเหมาะกับอ่าผู้เพิ่นเลี้ยงแบบโควิดเนาะค่ะคนมาเอาพันธุ์ก็ได้เนาะพ่อเขียวเนาะ
แม่นนี่คือคือรุ่นนี้เอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้ครับนี่
ค่ะ มามาเอาไปเพิ่นพ่อเขียวเพิ่นสิเบิ่งให้ดีดีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะแยกผู้แยกแม่รับประกันการตายนะคะรับประกันการตายถ้าตาย
นี่ถ้าถ้าผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ก็แยกผู้แยกแม่ให้แต่ว่าในช่วงในช่วงก่อนปีใหม่ก็ยังขายเป็นกิโลอยู่ แต่ว่าแยกผู้แยกแม่ให้แต่
อ๋อ แต่ว่าก็บ่บ่ได้คิดว่าตัวแม่แพงตัวผู้จังซี่เนาะค่ะเนาะบางหม่องเพิ่นสิคิดเป็นราคาอื่นอีก
บ่บ่ได้คิด แม่น แม่น
เคยเคยได้ยินประสบการณ์มาแต่พ่อเขียวนี่ถือว่าดีแยกผู้แยกแม่ให้ยังคิดเป็นราคาอ่า
คิดเป็นกิโลนี่ละ
ซ้ำราคากินกิโลซ้ำเก่าค่ะนี่แหละค่ะที่ว่าฟาร์มที่ดีของพ่อเขียวก็คือมีตรงนี้ก็คือฮักลูกค้าเนาะฮักลูกค้าแบบใจจริงก็อยากให้เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะ
แม่น ครับ
ค่ะที่แรกนั้นว่าเอาหอยน้ำเพิ่นคือกันค่ะเพิ่นก็แนะนำนนนั่นนี่ตอนนี้ได้ขายลูกหอยเลยได้ค่ะบ่ได้ขายหลายก็สร้างแต่เลยขาย
น่า
<laughs> บ่ได้ซื้อหอยน้ำพ่อเขียวอีกเลยเด้อตอนนี้กำลังสิมามาเอาหอยขมค่ะ
สิเป็นคู่แข่งกันได้บาด
บ่ค่ะบ่ยังยังบ่ได้เป็นคู่แข่งเพราะว่าบ่เลี้ยงหลายนะคะบ่ได้มีอาชีพอ่าตัวนี้ปานใดเลี้ยงไว้ให้เบิ่งแล้วก็หมู่เพิ่นอยากอยากไปเลี้ยงเสริมเล็กๆน้อยๆไว้เบิ่งไว้กินเนี่ยนะคะเป็นคนที่มักเลี้ยงกินเนาะพ่อเขียวเนาะ พอบ่ได้มาหาพ่อเขียวอันมาขอกินเด้ อ่าเดี๋ยวพ่อเขียวพาไปเบิ่งบ่อไอ้
นี่พาไปบ่อปู
นี่ค่ะพ่อเขียวพาไปเบิ่งบ่อปูนะคะ พี่น้องปูเพิ่นสีงามตัวนี้พักไว้พักไว้ให้พี่น้องมื้อนี้สิมาเอาปูคือกันค่ะ เฮ็ดบ่อแบบพ่อเขียวก็ได้เด้อนี่ค่ะ แต่ว่าต้องมาเอาปูที่
นี่ใส่ข้าวโพด
ชินกับไอ้ ชินกับการไอ้อยู่กับบ่อปูน
ขายไป
ยังกังเว้นเพิ่นอยากหายากแน่ค่ะ ฝนลายอยู่ค่ะ
เป็นปูสายพันธุ์ประเทศม่วนนี่
เออ จับตัวมันโชว์เนี่ยพ่อเขียวจักหน่อย
เออ
ทั้งน้ำเยื่นสงสัยสีอยากมาเอาไปหลายนี่ค่ะ นี่เป็นปูปั้นพระเทพนะคะนี่โอ้ยงามหลายค่ะ นี่รอซ้ำกันเลยค่ะก็ผู้เลี้ยง แต่ว่าพ่อเขียวเห็นสังเกตเห็นหู นี่
ช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวมันเริ่มลงหูแล้วนี่
เพิ่นเพิ่นกับขวดหูนี่บ่ปูนเลยเนาะจ้ะเอาพ่อเขียวเอาขี้ตมขึ้นมาใส่ก่อนบ่คะ
เฮาเฮาเฮาจงดินไว้ช่องหนึงนี่ เพราะมันได้ขวดหู
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ออกไปเลยแม่นบ่คะ
บ่บ่มันบ่คือหนูได้เพราะสิออกไปเอา
โอ้ยย่านออกไปเลย
ขวดลงไปแล้วมันกลับมาทางเก่า
อ๋อค่ะค่ะ
ปูนี่
อยู่หันก็กำลังทำบอนี่ค่ะทำบอคือกันเลี้ยงไว้กินค่ะพี่น้องก็เลยมาหาพ่อเขียวมาหาประสบการณ์
นี่ตัวมันงาม
อุ้ยนี่ค่ะนี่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 โอ้ยค่ะ งามอีหลี
นี่ตัวผู้มันนี่ตัวแม่
นี่ตัวแม่ค่ะเป็นปูสาวปูบ่าวเนาะพ่อเขียวเนาะพ่อเขียวมันสิคาดไห้นะคะมื้อนี้สิลองเอาไปลงเบิงเฮ็ดบ่อไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะบ่อหนึ่งอยากเลี้ยงหาประสบการณ์เลี้ยงไว้เบิงเสาเบิงแรงค่ะ
แม่น เดี๋ยวพ่อ
แก่เหงาซื่อๆเนาะพี่น้องก็ได้หรือว่าเฮ็ดเป็นธุรกิจก็ได้ นั่นโอ้ยงามหลายบางแน่อีพ่อมื้อนี้อีพ่อก็มาเบิงคือกันนะคะอยู่หน้าไกลกันแต่ก็บ่ได้เบิงปู <laughs> กำลังมาเบิงคือกันงามหลาย มื้อนี้สิเอาไปอยู่นะค่ะพ่อสิเอาไปอยู่สิเอาไปเลี้ยงอยู่ขันเฮาเลี้ยงปูหน้านี่มันสิตายพ่อเขียวว่าค่ะนี่ มันสิบ่ทั้งชิ้นปูนบ่ปูน เดี๋ยวผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อสาวผู้หน่อยเดี๋ยวสิบอกนะคะบอกมาเอาอุ้ยนี่ งามอีหลีค่ะมันเป็นตัวหน่อย
นี่วิทวิทฝนนี่เริ่มไข่หลุดนี่
อ๋อ
มาแต่วิทหนาวไหม
วิทหนาว
วิทหนาวนี่เริ่มไข่เลยม่วนนี่
อ๋อค่ะเป็นปูสาวปูบ่าว
ผู้สาวผู้บ่าว
ค่ะตอนนี้ก็มาทายทำพี่น้องเบิงนะคะช่อง YouTube สวนอุ่นหลักนะคะ สิเชิญพ่อเขียวขึ้นไปไปให้คำแนะนำอยู่บ้านอยู่ถ้าบ่ประสบความสำเร็จ <laughs> พ่อเขียวยินดีเนาะพ่อเขียวเนาะ
ยินดียินดี
เออที่ว่าไปเรียนน้ำโม
นี่ต้นนะพวกเกษตรเนี่ย
อ๋อค่ะเพราะว่ามันจะลองผิดลองถูกกันบ่อยเนาะพ่อเขียวเนาะแต่ว่าพ่อเขียวก็โชคดีที่ลองแล้วก็ได้ขายทุกอย่างค่ะได้ขายทุกอย่างไปเบิ่งบ่อเอียนไปพ่อเขียว
แม่น
ต้นนี้ก็คือเป็นบ่อปูเพิ่นเบิดค่ะนี่บ่อปูเพิ่นแต่ก็บ่ไปรบกวนนี่ต้นนี้กำลังเฮ็ดใหม่เพิ่นสิเอาเอียนลงนะคะ
ตัวนี้บ่ทันคุยแต่ว่าสิประสบความสำเร็จบ่แต่ว่าเลี้ยงมานี่เดือนกว่าบางคนว่ามันตายมันก็บ่ตายล่ะ
นี่พ่อเขียวว่าบ่ตายคือใส่ใส่สัตว์ที่ตาย เอามาให้เป็นอาหารเอียน กบน้อยปูสินะคะสดๆทุบเอามาให้กิน
หอยเชอรี่สดๆนี่เฮาทุบมันตาก็ว่าถิ่มลงถิ่มมีแต่หูมันเลยนี่
พุ่นนะหูมัน เออค่ะ แต่ว่าบางหันเห็นตัวมันอยู่เนาะพ่อเขียวเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางหันมามาเบิ่งรอบแรกเห็นตัวเพิ่นแต่เพิ่นโล่งเพิ่นตกใจนั่นค่ะที่เป็นหูมันก็เป็นคือจังหูเอียนบ้านเฮา
ที่หูเย็นดินี่
เออพ่อเขียวซื้อมาหรือว่าเฮาเอียนทองให้ทองหน้าเข้ามาค่ะ
ไอ้เขาใส่ลั่นเท่านี่ล่ะเขาซื้อเขา
อ๋อ บ่ตายได้ได้จักเดือนก็ค่ะพ่อเขียว
บ่บ่ตาย เนี่ยมาเลี้ยงนี่เดือนกว่าล่ะ
จักโตค่ะอยู่ในบ่อนี่
สองกิโลซื้อเข้ามาสองกิโลพอดี
โอ
เอามาลง้
ค่ะ
เอียนสิบกว่าโต
อ๋อ
เอียนสองกิโลมีตัวใหญ่ตัวน้อย
ค่ะ อืมแต่ก็บ่เห็นตายจักโต
คิดว่า บ่บ่
ก็อยู่ในขี้ตมนี่ล่ะเนาะเพราะว่าหูเพิ่นเป็นวันว่าแม่นเฟียนอโลดพี่น้องพุ่น
อืม นี่ถ้าถ้าตัวใดหูใหญ่ถ้าตัวใดตัวใหญ่ก็สิหูใหญ่นี่
พุ่น พุ่นหูใหญ่กับโตใหญ่ เออพ่อเขียวใส่ขี้ตมขึ้นมาลึกปานใดค่ะนั่น
ขี้ตมประมาณสิบเซน
สิบเซน
เอาไว้มันหมุนมันหยัง
ค่ะ แต่ว่าทางใต้ก็เป็นบ่อปูนที่เฮาอ๋อค่ะค่ะ
เป็นปูน เพราะว่าเอียนนี่ถ้าบ่เป็นปูนมันสิหมุนหนีไปได้เลย
อืม แต่พ่อเขียวเฮ็ดบ่อปูนบ่อปูก็คือเฮ็ดเป็นซีเมนต์ทางใต้ก่อนบ่ค่ะหรือเป็นบ่อดินเลย
แม่นแม่น เฮ็ดเป็นที่ทั้งใต้
แล้วก็จังเอาดินมาใส่คือกัน
แม่น
อ๋อ
คือของพวกนี้ต้องคือเอียนมันต้องเป็นของขวดหูอยู่กับดินนะมันต้องมันตาดินบ่ได้ม่วน
ถือว่าบ่ตายแล้วพ่อเขียวถ้าว่าเดือนสองเดือนลงหูเลิกปานนั้นแล้ว
บ่บ่
จักหน่อยก็สิเห็นตัวขึ้นมาได้ค่ะบัดนี้คน คน บ่หันเห็นอยู่ค่ะเห็นเพิ่นเรียนลัดหูแปลวกันออกมาอยู่
มันเห็น
อ่าบ่กวนพ่อเขียวบ่กวนเพราะว่าเพิ่นยังเก็บตัวเพิ่นอยู่เนาะไปเบิ่งบ่อหยังอีกให้พ่อเขียวบัดนี้พ่อเขียวมีหลายบ่สีทองบ่
ต้นนะพวกเฮ็ดเกษตรเนี่ย
อ๋อค่ะเพราะว่ามันจะลองผิดลองถูกกันบ่อยเนาะพ่อเขียวเนาะแต่ว่าพ่อเขียวก็โชคดีที่ลองแล้วก็ได้ขายทุกอย่างค่ะได้ขายทุกอย่างไปเบิ่งบ่อเอียนไปพ่อเขียว
แม่น
ต้นนี้ก็คือเป็นบ่อปูเพิ่นเบิดค่ะนี่บ่อปูเพิ่นแต่ก็บ่ไปรบกวนนี่ต้นนี้กำลังเฮ็ดใหม่เพิ่นสิเอาเอียนลงนะคะ
นี่ตัว ตัวนี้บ่ทันคุยแต่ว่าสิประสบความสำเร็จบ่แต่ว่าเลี้ยงมานี่เดือนกว่าบางคนว่ามันตายมันก็บ่ตายล่ะ
นี่พ่อเขียวว่าบ่ตายคือใส่ใส่สัตว์ที่ตาย เอามาให้เป็นอาหารเอียน กบน้อยปูจังซี่นะคะสดๆทุบเอามาให้กินค่ะ
หอยใช่ดีสดๆนี่เฮาทุบมันตาก็ว่าถิ่มลงถิ่มมีแต่หูมันเลยนี่
พุ่นน่ะหูมัน เออค่ะ แต่ว่าบางหันเห็นโตมันอยู่เนาะพ่อเขียวเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางหันมามาเบิ่งรอบแรกเห็นโตเพิ่นแต่เพิ่นโล่งเพิ่นตกใจนั่นค่ะที่เป็นหูมันก็เป็นคือจังหูเอียนบ้านเฮา
ที่หูเย็นดินี่
เออพ่อเขียวซื้อมาหรือว่าเฮาเอียนทองให้ทองหน้าเข้ามาค่ะ
ไอ้เขาใส่ลั่นเท่านี้ล่ะเขาซื้อเขา
อ๋อ บ่ตายได้ได้จักเดือนก็ค่ะพ่อเขียว
บ่บ่ตาย เนี่ยมาเลี้ยงนี่เดือนกว่าล่ะ
จักโตค่ะอยู่ในบ่อนี่
สองกิโลซื้อเข้ามาสองกิโลพอดี
โอ
เอามาลง้
ค่ะ
เอียนสิบกว่าโต
อ๋อ
เอียนสองกิโลมีตัวใหญ่ตัวน้อย
ค่ะ อืมแต่ก็บ่เห็นตายจักโต
คิดว่า บ่บ่
ก็อยู่ในขี้ตมนี่ล่ะเนาะเพราะว่าหูเพิ่นเป็นวันว่าแม่นเฟียนอโลดพี่น้องพุ่น
อืม นี่ถ้าถ้าตัวใดหูใหญ่ถ้าตัวใดตัวใหญ่ก็สิหูใหญ่นี่
พุ่น พุ่นหูใหญ่กับโตใหญ่ เออพ่อเขียวใส่ขี้ตมขึ้นมาลึกปานใดค่ะนั่น
ขี้ตมประมาณสิบเซน
สิบเซน
เอาไว้มันหมุนมันหยัง
ค่ะ แต่ว่าทางใต้ก็เป็นบ่อปูนที่เฮาอ๋อค่ะค่ะ
เป็นปูน เพราะว่าเอียนนี่ถ้าบ่เป็นปูนมันสิหมุนหนีไปได้เลย
อืม แต่พ่อเขียวเฮ็ดบ่อปูนบ่อปูก็คือเฮ็ดเป็นซีเมนต์ทางใต้ก่อนบ่ค่ะหรือเป็นบ่อดินเลย
แม่นแม่น เฮ็ดเป็นที่ทั้งใต้
แล้วก็จังเอาดินมาใส่คือกัน
แม่น
อ๋อ
คือของพวกนี้ต้องคือเย็นมันต้องเป็นของขวดหูอยู่กับดินนะมันต้องมันปาดินบ่ได้ม่วน
ถือว่าบ่ตายดอกพ่อเขียวถ้าว่าเดือนสองเดือนลงหูเลิกปานนั้นแล้ว
บ่บ่
จักหน่อยก็สิเห็นตัวขึ้นมาได้ค่ะบัดนี้คน คน เมื่อหันเห็นอยู่ค่ะเห็นเพิ่นเรียนลัดหูแปลวกันออกมาอยู่
อืมดี
อ่าบ่กวนพ่อเขียวบ่กวนเพราะว่าเพิ่นยังเก็บตัวเพิ่นอยู่เนาะไปเบิ่งบ่อหยังอีกให้พ่อเขียวบัดนี้พ่อเขียวมีหลายบ่อสีทองบ่ไอ้หอยสลีสีทองของพ่อเขียวนะคะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำหนูไปก็เฮ็ดแบบนี้คือกันค่ะ
นี่ละ
อันพ่อเขียวสิว่ามันถือกน้ำจักหน่อยแล้วเฮามาวางแบบนี้มันสิมีการฟอบ่คะ
บ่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 เป็นหยัง
อ๋อ หรือว่าบางเทื่อฝนอาจจะสาดเข้าไปเล็กๆหน่อยๆเปียกก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่เป็นหยังเพียงแต่ว่าถ้ามันเปียกแล้วมันสิมันสิซ่ากว่าเก่าแน่แทนที่อาทิตย์หนึงมันสิบ่จังซี่นะ ถ้าถ้าเฮาบ่สังกะสีมุงถ้าฝนตกใส่มันสิซ่าไปอีก แน่หลายมื้อ
อ๋อ เออแต่ว่าลูกหอยหลายแห้งเนาะพ่อเขียวเนาะ นี่เพราะว่าประสบการณ์เขาออกจากเพิ่นไปคือกันค่ะนี่
แม่น
นี่
เห็นบ่
นี่ นี่ค่ะเพิ่นกระเพาะไว้เลี้ยงไว้จากตัวหน่อยละกะเฮ็ดจังไดออกไปคัดบ่พ่อเขียว
ขาดที่ละถ้ามันใหญ่ในบาดเอาตะแกรงมาตักตักไปแยกบ่อให้มัน
อันแบบตะแกรงพลาสติกตักง่ายๆเฮาก็เลือกเลือกเอาเนาะ
แม่นแม่น แม่น เห็นบ่บ่ฮุงสุกก็มักได้นี่
ค่ะ
นี่บ่ฮุงสุกกินลง
อ๋อห้องสูงกับมัก
มัก
มะละกอเศษผลไม้เลยล่ะเนาะ
แม่นเสียผลไม้มัก
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนจากจากผักชูรสพ่อเขียวเอาให้กินแต่ผักชูรสกับอาหารปลาลูกว่าแต่นึกเพิ่นบ่กินบักใหม่
นี่
อ๋อนั่น
มักที่สุดคือมะละกอสุกนี่
อ๋อค่ะพ่อเขียวลูกโตซ้ำใดที่พ่อเขียวขายตัวละจักบาทเนื้อมื้อนั้นโตซ้ำใดเนาะค่ะ
บ่อนี่บ่อนี่มันยังน้อยอยู่พุ่นใหญ่กว่านี้
ไปเบิ่งตัวผุนเนาะ
ครับ
ตัวผอมขาย อ่ะม่วมพร้อมขายหน่วยละห้าบาท
นี่ครับนี่
อ๋อก็คือลูกหอยพร้อมขาย
เอาไปเอาไปเลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งก็ออกไข่หมดนี่
อ๋อ อันใหญ่เต็มที่ซ้ำใดที่พ่อเขียวจับขายเป็นกิโล
ที่ซ้ำบักหอยหน้าเฮาเนี่ยซ้ำหอยขี้กระต่ายนะ
ซ้ำหอยนะอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใหญ่เต็มที่
ที่แรกนึกว่ามันสีซ้ำบักหอยปัง
แต่ม้วนนี่กินบ่ต้องเอาตาออกเวลากินนี่
อ๋อ
หอยพัดนี่มันสิบ่เมาเขาว่า
อืมแต่ว่าเนื้อหวานเนาะค่ะ
มันบ่คือบักเชอรี่สีดำ แม่นเนื้อพลอย
เคยได้กินเทื่อหนึ่ง
เนื้อมันขาวงาม
หลายอีหลีพ่อเขียวอุ้ยอยากเบิงแค่ไฟเบิงหน่อยๆก็หูว่าหลายละค่ะพี่น้อง จับแยงมา จับแยงมาเลยค่ะนี่เพื่อพี่น้องพุ่นพุ่น
โอ้โห
นี่คือตัวนี้คือพร้อมขายตัวนะคะพุ่นไหลลงไปเออซ้ำนี่ก็พ่อละละพ่อเขียวหูแล้วว่าหลายเนาะ นะคะ
แม่นบ่ที่ซ้ำหอยหน้านี่ล่ะ
ค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิงนั่นคืออยากให้พี่น้องเห็นผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วนี่พอแล้วก็มาเบิงนํคือกันพอเพิ่นก็อยู่บรรทาผู้ศรีนี่ค่ะ นี่ มันแล้วแต่ผู้เลี้ยงได้เลี้ยงไว้โอ้ยนั่นงามหลายพ่อเขียวพุ่นไหลลงไปวุ่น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 
เดี๋ยวว่าบ่
งามแห้งพี่น้องพี่ มีเพิ่นเฮ็ดบ่อกับสระกับเงินคือเงินหน้าเฮานี่ค่ะพี่น้องเพราะมันเป็นน้ำคลองเพิ่นก็ปล่อยออกนะคะ ตัวนี้หลาย กำลังสีเลี้ยนแบบเพิ่นเลี้ยงนะคะ
ไข่มันก็คูลงอยู่
เหลือกินก็ได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แรกก็ว่าเรื่องกินเลี้ยงกิน
อืมไข่สูงเลย
นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือบ่อเพิ่นพักไว้ถ้าขายแล้วค่ะไอ้หอยสลีสีทองของพ่อเขียวนะคะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำหนูไปก็เฮ็ดแบบนี้คือกันค่ะ
นี่ละ
อันพ่อเขียวสิว่ามันถือกน้ำจักหน่อยแล้วเฮามาวางแบบนี้มันสิมีการฟอบ่ค่ะ
บ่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 เป็นหยัง
อ๋อ หรือว่าบางเทื่อฝนอาจจะสาดเข้าไปเล็กๆหน่อยๆเปียกก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่เป็นหยังเพียงแต่ว่าถ้ามันเปียกแล้วมันสิมันสิซ่ากว่าเก่าแน่แทนที่อาทิตย์หนึงมันสิบ่จังซี่นะ ถ้าถ้าเฮาบ่จังก็สีมุงถ้าฝนตกใส่มันสิซ่าไปอีก แน่หลายมื้อ
อ๋อ เออแต่ว่าลูกหอยหลายแห่งเนาะพ่อเขียวเนาะ นี่เพราะว่าประสบการณ์เขาออกจากเพิ่นไปคือกันค่ะนี่
แม่น
นี่
เห็นบ่
นี่ นี่ค่ะ เพิ่นกระเพาะไว้เลี้ยงไว้จากตัวหน่อยละกะเฮ็ดจังไดออกไปคัดบ่พ่อเขียว
ขาดที่ละถ้ามันใหญ่ในบ้านเอาตะแกรงมาตักตักไปแยกบ่อให้มัน
อันแบบตะแกรงพลาสติกตักง่ายๆเฮาก็เลือกเลือกเอาเนาะ
แม่นแม่น แม่น เห็นบ่บ่ฮุงสุกก็มักได้นี่
ค่ะ
นี่บ่ฮุงสุกกินลง
อ๋อห้องสูงกับมัก
มัก
มะละกอเศษผลไม้เลยล่ะเนาะ
แม่นเสียผลไม้มัก
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนจากจากผักชูรสพ่อเขียวเอาให้กินแต่ผักชูรสกับอาหารปลาลูกว่าแต่นึกเพิ่นบ่กินบักใหม่
นี่
อ๋อ นั่น
มากที่สุดคือมะละกอสุกนี่
อ๋อค่ะพ่อเขียวลูกโตซ้ำใดที่พ่อเขียวขายตัวละจักบาทเนื้อมื้อนั้นโตซ้ำใดเนาะค่ะ
บ่อนี่บ่อนี่มันยังหน่อยอยู่พุ่นใหญ่กว่านี้
ไปเบิ่งตัวผุนเนาะ
ครับ
ตัวผอมขาย อ่ะม่วมพร้อมขายหน่วยละห้าบาท
นี่ครับนี่
อ๋อก็คือลูกหอยพร้อมขาย
เอาไปเอาไปเลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งก็ออกไข่หมดนี่
อ๋อ อันใหญ่เต็มที่ซ้ำใดที่พ่อเขียวจับขายเป็นกิโล
ที่ซ้ำบักหอยหน้าเฮาเนี่ยซ้ำหอยขี้กระต่ายนะ
ซ้ำหอยนะอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใหญ่เต็มที่
ที่แรกนึกว่ามันสีซ้ำบักหอยปัง
แต่ม้วนนี่กินบ่ต้องเอาตาออกเวลากินนี่
อ๋อ
หอยพัดนี่มันสิบ่เมาเขาว่า มันบ่คือบักเชอรี่สีดำ
อืมแต่ว่าเนื้อหวานเนาะคะ
แม่นเนื้อพลอย
เคยได้กินเทื่อหนึ่ง
เนื้อมันขาวงาม
หลายอีหลีพ่อเขียวอุ้ยอยากเบิ่งแค่ไฟเบิ่งหน่อยๆก็หูว่าหลายละค่ะพี่น้อง จับแยงมา จับแยงมาเลยค่ะนี่เฮ็ดพี่น้องพุ่นพุ่น
โอ้ ย
นี่คือตัวนี้คือพร้อมขายตัวนะคะพุ่นไหลลงไปเออซ้ำนี่ก็พอและล่ะพ่อเขียวหูแล้วว่าหลายเนาะ นะคะ
แม่นบ่ที่ซ้ำหอยหน้านี่ล่ะ
ค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิงนั่นคืออยากให้พี่น้องเห็นผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วนี่พอแล้วก็มาเบิงนํคือกันพอเพิ่นก็อยู่บรรทาผู้ศรีนี่ค่ะ นี่ มันแล้วแต่ผู้เลี้ยงได้เลี้ยงไว้โอ้ยนั่นงามหลายพ่อเขียวพุ่นไหลลงไปวุ่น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 
เดี๋ยวว่าบ่
งามแห้งพี่น้องพี่ นี่เพิ่นเฮ็ดบ่อกับสระกับเงินคือเงินหน้าเฮานี่ค่ะพี่น้องเพราะมันเป็นน้ำคลองเพิ่นก็ปล่อยออกนะคะ ตัวนี้หลาย กำลังสีเลียนแบบเพิ่นเลี้ยงนะคะ
ไข่มันก็คูลงอยู่
เหลือกินก็ได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แรกก็ว่าเรื่องกินเลี้ยงกิน
อืมไข่สูงเลย
นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือบ่อเพิ่นพักไว้ถ้าขายแล้วค่ะไอ้หอยสลีสีทองของพ่อเขียวนะคะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำหนูไปก็เฮ็ดแบบนี้คือกันค่ะ
นี่ละ
อันพ่อเขียวสิว่ามันถือกน้ำจักหน่อยแล้วเฮามาวางแบบนี้มันสิมีการฟอบ่ค่ะ
บ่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 เป็นหยัง
อ๋อ หรือว่าบางเทื่อฝนอาจจะสาดเข้าไปเล็กๆหน่อยๆเปียกก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่เป็นหยังเพียงแต่ว่าถ้ามันเปียกแล้วมันสิมันสิซ่ากว่าเก่าแน่แทนที่อาทิตย์หนึงมันสิบ่จังซี่นะ ถ้าถ้าเฮาบ่สังกะสีมุงถ้าฝนตกใส่มันสิซ่าไปอีก แน่หลายมื้อ
อ๋อ เออแต่ว่าลูกหอยหลายแห้งเนาะพ่อเขียวเนาะนี่เพราะว่าประสบการณ์เขาออกจากเพิ่นไปคือกันค่ะนี่
แม่น
นี่
เห็นบ่
นี่ นี่ค่ะเพิ่นกระเพาะไว้เลี้ยงไว้จากตัวหน่อยละกะเฮ็ดจังไดออกไปคัดบ่พ่อเขียว
ขาดที่ละถ้ามันใหญ่ในบ้านเอาตะแกรงมาตักตักไปแยกบ่อให้มัน
อันแบบตะแกรงพลาสติกตักง่ายๆเขาก็เลือกเลือกเอาเนาะ
แม่นแม่น แม่น เห็นบ่บักฮุงสุกก็มักไอ้นี่
ค่ะ
นี่บักฮุงสุกกินลง
โอ้ห้องสูงกับมัก
มัก
มะละกอเศษผลไม้เลยล่ะเนาะ
แม่นเสียผลไม้มัก
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนจากจากผักชูรสพ่อเขียวเอาให้กินแต่ผักชูรสกับอาหารปลาลูกว่าแต่นึกเพิ่นบ่กินบักใหม่
นี่
อ๋อนั่น
มักที่สุดคือมะละกอสุกนี่
อ๋อค่ะพ่อเขียวลูกโตซ้ำใดที่พ่อเขียวขายตัวละจักบาทเฮ้อมื้อนั้นโตซ้ำใดเนาะค่ะ
บ่อนี่บ่อนี่มันยังน้อยอยู่พุ่นใหญ่กว่านี้
ไปเบิ่งตัวผุนเนาะ
ครับ
ตัวพร้อมขาย อ่ะม่อมพร้อมขายหน่วยละห้าบาท
นี่ครับนี่
อ๋อก็คือลูกหอยพร้อมขาย
เอาไปเอาไปเลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งก็ออกไข่หมดนี่
อ๋อ อันใหญ่เต็มที่ซ้ำใดที่พ่อเขียวจับขายเป็นกิโล
ที่ซ้ำบักหอยหน้าเฮานี่ซ้ำหอยขี้กระต่ายนะ
ซ้ำหอยนะอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใหญ่เต็มที่
ที่แรกนึกว่ามันสีซ้ำบักหอยปัง
แต่ม้วนนี่กินบ่ต้องเอาตาออกเวลากินนี่
อ๋อ
หอยพัดนี่มันสิบ่เมาเขาว่า
อืมแต่ว่าเนื้อหวานเนาะค่ะ
มันบ่คือบักเชอรี่สีดำ แม่นเนื้อพลอย
เคยได้กินเทื่อหนึ่ง
เนื้อมันขาวงาม
หลายอีหลีพ่อเขียวอุ้ยอยากเบิงแค่ไฟเบิงหน่อยๆก็หูว่าหลายแล้วค่ะพี่น้อง จับแยงมา จับแยงมาเลยค่ะนี่เฮ็ดพี่น้องพุ่นพุ่น
อืม
นี่คือตัวนี้คือพร้อมขายตัวนะคะพุ่นไหลลงไปเออซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะพ่อเขียวหูแล้วว่าหลายเนาะ นะคะ
แม่นบ่ที่ซ้ำหอยหน้านี่ล่ะ
ค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิงนั่นคืออยากให้พี่น้องเห็นผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วนี่พอแล้วก็มาเบิงนํคือกันพอเพิ่นก็อยู่บรรทาผู้สีนี่ค่ะ นี่ มันแล้วแต่ผู้เลี้ยงไหนเลี้ยงไว้โอ้ยนั่นงามหลายพ่อเขียวพุ่นไหลลงไปวุ่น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 
ที่ว่าบ่
งามแห้งพี่น้องพี่ มีเพิ่นเฮ็ดบ่อกับสระกับเงินคือเงินหน้าเฮานี่ค่ะพี่น้องเพราะมันเป็นน้ำคลองเพิ่นก็ปล่อยออกนะคะ ตัวนี้หลาย กำลังสีเลี้ยนแบบเพิ่นเลี้ยงนะคะ
ไข่มันก็คูลงอยู่ดิ
เหลือกินก็ได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แรกก็ว่าเรื่องกินเลี้ยงกิน
อืมไข่สูงเลย
นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือบ่อเพิ่นพักไว้ถ้าขายแล้วค่ะนี่ค่ะพี่น้องม่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ใหญ่เต็มที่แล้วมีคนลางคนเพิ่นถามว่า
อืม
เพิ่นใหญ่ซ้ำใดน่ะนะค่ะนี่เพิ่นก็สิใหญ่กว่าบักซ้ำบักหอยหน้าซ้ำหอยตายเฮาก็ย้อนมันอันเนื้อหวานนะคะ
เกียร์ที่พอ
อืมพ่อเขียวให้เบิ่งโตโตพร้อมขายนะคะซ้ำนี่ก็คือเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วพี่น้องซื้อไปค่ะ
เมื่อนี่เป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว
สองเดือนเอาน้ำพ่อเขียวไปตัวละห้าบาทสองเดือนได้ได้เป็นพัน
บ่มันหัวจังว่าหนามันบกพ้นได้ถือเลย
โอ้ตัวนี้ว่าหัวตัดหญ้า
ตัดหญ้าใบมีดไปถือ
เพิ่นตัดหญ้ามาไก่บางทีราคาไข่เพิ่นผลเพิ่นก็บ่ได้แกะแกะส่วนหนึ่งบ่แกะส่วนหนึ่งก็มีเอาลงจากในนี่ก็มีค่ะโดยมากสิห้อยแกะอันด้าค่ะนั่นสีขาวเนาะ
แม่น
ค่ะ
บ้านถ้ามันหลายหลายบ้านก็เฮ็ดบ่อใหม่ก็เอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปทางใหม่เอาลูกมันไปหนีที่บ้าน
อ๋อค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเขียวหลายๆค่ะ ที่ให้คำแนะนำนะคะมีพอเพิ่นมาเบิ่งบักหอยขม นะคะ
ที่พอเนื้อเนื้อมันงามแต่เลยเนื้อมันขาวจนพูน
มื้อนี้ค่ะ นี่กินผักตบจนบ่ได้จนบ่ได้เป็นหาก
บ่บ่บ่หยาบ
สีทองลางเทื่อมันเปลือกสนิมมือซื้อเนาะพอเนาะแต่หัวมันก็
แม่แต่เนื้อแต่แต่เนื้อมันก็ยังเป็นสีทองคือเก่า
เนื้อก็เป็นสีทองโดยมากได้น้ำพอเขียวไปวันนั้นหลายแต่เป็นเปลือกสนิมแต่ว่าออกลูกมากก็เป็นทองหลายอยู่เด้ล่ะ
นี่มันนี่มันเป็นสนิมแต่มันก็ยังเป็นทองคือเก่า
นี่ ค่ะ ตาออนซ่อนพี่น้องเอ้ยผลฟาร์มเพิ่น นะคะหลายทั้งผลเป็น เป็นบ่อปูแล้วก็เอียนนะคะ ทั้งนี้ก็เป็นหอยขมนะคะหอยขมแล้วก็ มีบ่อหอยขมนะคะกับบ่อสีทองนี่เพิ่นก็ขันแย่งไว้สีจังเอาง่ายเวลาเอาขายนะคะ เพิ่นขันเพิ่นน้ำเพิ่นตัวนี้ลึกบ่พ่อเขียว
ตัวนี้หกสิบเส้นเลยของเขาเนี่ย
โอ้
เขาเลี้ยงกุ้งฝอยกับหอยขมหมด
ขย้อนเลี้ยงกุ้งฝอยได้เนาะนี่ค่ะวิธีการให้ลูกหอยขมอยู่
มันจะอยู่ข้างใต้นี่ละแต่ยังมือเสามันจะสิ
นะคะ
มันมันลงดินนะยังมือเสามันสิหลาย
เมื่อเสาหลาย พ่อเขียวยกยางยางรถให้เบิ่งเนี่ยนะ นี่ค่ะ
มันมันบ่หลาย
เป็นเสื่อมๆอยู่พุ่น
คือยังมือเสา
ค่ะยังไม่ทราบเพิ่นเพิ่นลงแล้ว พุ่น
นี่มันลงดินแล้ววันซะ
นี่ก็ถือว่าหลายอยู่นะคะนี่ นี่ เพิ่นก็จะคัดตัวใหญ่ตัวหน่อยมันเนาะ ขอบคุณพ่อเขียวได้หลายค่ะขอจบคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะสาวผู้หน่อยดีเจสาวน้ำยืนก็มาเนาะดีเจสาวผู้หน่อยก็มาก็ขอขอบคุณพ่อเขียวได้หลายสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ